ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องฟางนะคะ เรียนจบแล้วเป็นยังไงบ้าง พูดได้ตามที่เราต้องการถูกต้องไหม
อ๋อ ใช่ได้ค่ะ ก็แต่งประโยคส่วนมากหนูจะติดแบบเรื่องแต่งประโยคอะไรอย่างนี้แล้วมันก็แบบแต่งแบบเหมือนรู้เรื่องขึ้น
อืม อืมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการที่
ค่ะพูดไม่ได้รู้เรื่อง ใช่ค่ะ
ระยะคอมันแป๊บเดียวเนาะรู้สึกว่าเราเดินเรียนกันแป๊บเดียวมากมัน
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็แบบได้อะไรเยอะในแบบเหมือนช่วงที่เราไม่ได้เรียนเราก็ยังมีการบ้านให้ต้องทำก็ถือว่ามัน
ไวมาก อืมถูกต้องมันคือการฝึกฝนไง
มันสำคัญ ใช่เหมือนถ้าแบบเรา
อืม
เหมือนเรียนมาแต่ว่าไม่ได้เอามาทำเนี่ยสักแป๊บมันก็ลืมมันเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ
ใช่ใช่เนี่ยพี่ถึงบอกว่าเฮ้ยต้องทำนะถ้าไม่ทำอะมันจะแบบ ไม่ได้เลยอะ แต่ฟาง
พอมาต่ออีกรอบแบบรู้
เออฟางเป็นคนที่ขยันน่ะอย่างวันนี้เรียนใช่ไหมฟางก็ ส่งมาตั้งสามบท <laughs> คือเยอะมากเวลาคนทำก็ทำจริงๆเลยนะคะทุกคนคืออยากให้ทุกคนอะขยันแบบน้องฟางฟางฝากอะไรถึงเพื่อนๆว่าต้องทำอะ
แบบถ้าสมมติว่าแบบเราเรียนแล้วเราทำอย่างเงี้ยเราจะแบบเหมือนเราทำเหมือนฝึกเราคิดไปด้วยทุกวันใช่เหมือนทบทวนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบทำได้เร็วขึ้นเหมือนเป็นการฝึกเราด้วยค่ะเหมือนฝึกคิดฝึกอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบทำได้เร็วขึ้นทำไปเร็วขึ้น
ทบทวน อืม ใช่ เออนั่นแหละนะทุกคนเนี่ยพี่ไม่ต้องบ่นมากเนี่ยให้ฟังบอกเลย ดีไหมเรียนกับพี่ดีใช่ไหมสุดท้ายแล้ว
ดีค่ะ
มีการพัฒนาถูกต้องไหม
เดี๋ยว ค่ะ
เออโอเคนะ แค่นี้แหละรีวิวพอไม่ต้องเยอะ
ค่ะ